บรรยากาศดีครับอยู่บน ผาสวรรค์นะครับก็คือบ้านโป่งแห้งอำเภอ เดี๋ยวนะครับปึ๊บกดให้ดูพอดีเห็นหยุนไหลมาพอดี นะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับนี่ฮะ ตอนแรกก็กะจะขึ้นมาอ่า สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับพอดีเจอฝนก็เดี๋ยวกางเต็นท์เดี๋ยวเราค่อยลงพรุ่งนี้ ไม่ได้ ไลฟ์สดมา หลายปี สามสี่ ปีนะครับสวัสดีหนึ่งท่านไม่รู้ใคร นะครับสวัสดีก็เนี่ยฮะให้ดูบรรยากาศสดๆร้อนๆที่อ่าบ้านโป่งแห้ง อำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะ ก็ต้องค่อยๆขยับให้ทุกท่านเห็น ก็มีลูกเห็บเล็กน้อยครับ แล้วก็ อาอากาศหนาวเลยครับอารมณ์ดูหยุนไหลนะครับ ก็พี่ๆกำลัง กางเต็นท์กันครับ ใครขึ้นตามมาล็อตหลังไม่ทัน คลิปแอดขึ้นมาเนี่ยก็ เอาเรื่องนะครับสวัสดีคุณเป็นเอกนะครับเป็นเอกนะถ้าใครขึ้นมาตามหลังชุดแอดมินนี่คือเอาเรื่องนะครับก็พอดีผมขึ้นมาถึงแล้วฝนก็ถล่มเลยนะครับ ดูสวยมากนะ ประมาณนี้ นี่เจ้าหน้าที่เขาลงแล้วครับไม่มีปัญหาเขาคงทำร่องให้นะฮะ นะครับเราไปดู รถเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเวรนะครับ ดีทุกท่านอ่า สี่จี พอได้เล็กๆน้อยๆนะครับฝนก็ ยังไม่หยุดดีเดี๋ยวสักพักก็คงหยุดตกมาได้สักชั่วโมงแล้วครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง บอกเลย ไอ้ที่เขย่าเขย่านี่คือแอดหนาวนะครับก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่หมอกหมอกลงๆนั้นไม่ใช่หมอกควันนะครับนี่คือหมอกจริงๆนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะครับก็ปกก็เลยไปสิงอยู่ที่เพจเป็นหลัก ดู มาอีกรอบแล้วนะครับไม่รู้รอบนี้จะมี เห็บลูกเห็บหรือเปล่า นะครับเพราะว่า ลมเปลี่ยนทิศนะครับหมุนไปด้านนั้นทีด้านนี้ทีครับก็เดี๋ยวสักพักคงต้องไปแล้วครับพอดีฝนมาหนักมาก อันนี้เขาจะยกกันขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นน่ะ โอ้โห ถึงละ ไม่มีตรงไหนจะไม่เปียกแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> <laughs> จากท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยครับ ไม่รู้คลื่นยังมีอยู่ไหมก็สวัสดีทุกท่านนะ ก็จะถ่ายไปให้เห็นเรื่อยๆดูบรรยากาศครับ ตอนนี้รู้สึกจะเป็นผู้ประสบภัยหนาว ทั้งประสบภัยหนาวประสบภัยฝนด้วยนะครับ ฝนตกแบบน้ำไหลแบบยั้วยะยั้วยะเลยฮะ ไม่รู้ไหลยังไงนะยั้วยะอ่ะตอนนี้ฝั่งนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วหมอกเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวไปล้านแล้วฮะประมาณนี้ฮะก็แอดมาก็บอกว่า โอ้ น้ำที่เขื่อนนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำของโป่งแห้งเนี่ย แห้งจริงๆ ไม่มีน้ำฝนเลยมาเติมให้ครับต้องขอบคุณนะครับ เหตุปัจจัยดี <laughs> เติมน้ำนะ ให้จะเติมให้เต็มเขื่อนหน่อย เอ๊ะ เติมอ่างเก็บน้ำหน่อยนะฮะ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เอ่อ ขาวๆที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้นไม่ใช่หมอกควันนะครับ อันนี้คือหมอกแบบหยุดไหลจริงๆนะฮะสวยมากบรรยากาศดีจริงๆนะครับ ก็ไล่หมอกควันไปเกลี้ยงเลยครับ ไม่มีแล้วก็บรรยากาศดีมาก นี่ครับ อันนี้คือไม่ช่วยแล้วก็ยังมาไลฟ์สดอีกนะฮะ <laughs> เปียกหมดแล้วครับ เพราะลมแรงแล้วก็อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ องศานะครับสำหรับถ้าใครถามตอนนี้แอดยังอ่านข้อความอะไรไม่ได้นะครับ เน็ตมันค่อนข้างจะช้า ก็สวัสดีสวัสดีทักทายทุกๆท่านนะนะครับ สวัสดีทักทายทุกๆท่าน แอดก็ไม่ได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับ CHANGOK TOUR ONLINE นานแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามหาหมอเป้ช่วงนี้ไม่ได้มานะครับ สายออฟโรดนี่หมอเป้ก็มาลำบากนิดนึงเพราะว่ากางเต็นท์นะครับ จะเป็นรีสอร์ทพอได้นะครับเนี่ยบรรยากาศดูฝนนะครับเปาะแปะเปาะแป๊บนะครับ ว่าเวลาท่านจอดรถไว้ใกล้ๆเนินแบบนี้นะครับ ถ้าฝนตกให้ขยับรถขึ้นไปที่หัวเนินให้หมดนะครับ เพราะรถเวลามันไหลมันไหลพรืดเดียวนะครับ ถ้าท่านเคยอ่าได้ยินข่าว เช่นที่กอเซโลที่มีรถจอดอยู่ดีแล้วมันไหลพรืดลงไปก็คือเกิดจากฝนนั่นเองนะครับอ่าประมาณนั้น บรรยากาศนะครับ พี่ๆนี่ก็อาบน้ำไปในตัวเลยครับ <laughs> ทุลักทุเลหน่อย <laughs> ประมาณนั้นครับ กลายจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วฮะตอนนี้ นะฮะ โอ้ยต้องหันมาทางนี้ครับ จะได้จะได้เปียกเท่ากันทุกทาง สวัสดีนะครับ ทั้งเจ็ดแปดคนนะฮะ จะทักทายจะพูดคุยอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ ประมาณนี้มีใครมามั่งเอ่ย อ่าโอเค นะครับ สวัสดีทักทายมาได้เนาะ เพราะว่า แอดก็ไม่ได้พูดคุยกัน อ๋อ น้องกันไม่ได้ตากฝนครับ น้องกันอยู่บนรถครับ คุณแม่สบายใจได้ ก็ อ่าที่ไหนครับผมอยู่ที่ราชบุรีนี่เองครับ นะฮะอยู่โป่งแห้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีตอนนี้คือฝนถล่มแบบ ถล่มเรียกว่าถล่มกระจุยกระจายนะครับ ลูกเห็บลงรอบนึงแต่ว่าไม่ใช่เม็ดใหญ่นะครับ ก็ลงประมาณหนึ่งแล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นรอบสอง น่าจะรอบสุดท้ายละ ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับที่ฝนลงนะครับ มากแค่ไหนก็ดูปริมาณน้ำนะครับ พวกเราก็เปียกมาแมมกันหมดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนกะกะค่ำลงมาแล้วเพราะสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ สี่โมงครึ่งแล้ว คุณอภินันท์นะถามมาว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ราชบุรีนะครับ ใครต้องการแรงปะทะ ต้องการ ขึ้นมาก็ให้รีบขึ้นมานะครับ เจ้าหน้าที่จะปิดด่านไม่ขึ้นช่วง สิบแปดนาฬิกาเนาะโอเคพูดคุยพบปะกันนะครับกะสักสิบนาทีนะครับท่านผู้ชม ผู้ฟังอ่าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยกขึ้นมาข้างบนแล้ว นะครับ ตามนั้น บรรยากาศเอ้ยหนาวโอเคนะครับ